สมาคมพัฒนาศิลปาชีพผนึกหลายชาติร่วมจัด2งานใหญ่ด้านความงามเพื่อมอบรางวัลชูเกียรติให้กับผู้ที่ประสบความสำเร็จ World c ค r d Award 2022และ h Health and Beauty a w a r d และ Health and Beauty World Championship 2022เ <c oughs> มื่อวันที่30สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะที่ศูนย์ประชุมวายุพักศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ มีการจัดงาน The Best International Business and Personal of World Card Award 2022และงานตานแข่งขันมืออาชีพด้านสุขภาพและความงามระดับนานาชาติยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี Health and Beauty World Championship 2022ค่ะจัดโดยดรนัทพลอัครการจนานายกสมาคมพัฒนาศิลปาชีพ คุณเปียว,วันบุญสีจองเลขาธิการ K-Beauty Professional ประจำประเทศไทยและมิสเตอร์จองเจมูลประธานภูมิภาคเอเชียสมาพันธ์ความงานประเทศเกาหลีใต้และประเทศพันธมิตรทั่วโลกอาทิประเทศไทยเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเวียดนามกัมพูชามาเลเซียฝรั่งเศสและรัเสเซียค่ะสำหรับงาน w o r l d ์ a r ตอ w ว r d ปีนี้เข้าปีที่หค่ะมีผู้ร่วมจัดงานหลัก จากสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้เคาน์ทไนท์คอร์เรกตคนดราคอรดายูนิเวอร์ซิตี้และ U.S.A. ค่ะโอเคนะครับของเราก็าคือเราจะจัดงานในส่วนของเวิร์กอาร์ตอะวอร์ดนะครับก็เป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีมีคุณสมบัติในการเข้ารับรางวัลน,นะครับวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีคนให้การตอบรับค่อนข้างดีนะครับมาชั้งจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเวียดนามกับบมพูชาพม่านะครับแล้วก็ลาฟิลิปปินส์นะครับก็ ให้การตอบรับงานเราค่อนข้างดีครับค่ะอาจจะถือว่าเป็นงานแรกนะคะเพราะช่วงนี้เราเปิดประเทศแล้วเนาะนะคะมันก็เลยทําให้งานวันนี้ค่ะล้นหนามจริงๆค่ะเกินคาดหมายนะคะแต่ประเทศมาก็มาหลักหลากหลายประเทศเหมือนกันค่ะก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่างานสุความนเป็นและผ่านไปด้วยดีค่ะครับปีนี้ปีนี้ของเรานะครับจะเป็นปีที่5แล้วนะครับในส่วนของเว r ร์คัสทาววอร์นะครับที่จัดที่เมืองไทยนะที่จัดที่ประเทศไทยนะครับค่ะ เราก็เป็นตัวแทนของสมาคมพัฒนาศิลปาชีพนะครับแล้วก็สมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้นะครับเราก็ค่อนข้างที่จะภูมิใจที่มีกระแสตอบรับเป็นอย่างดีต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทําให้ขยายไปในส่วนของต่างประเทศต่างประเทศให้ความสนใจในงานเราค่อนข้างเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนะครับอย่างปีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีต่างประเทศมาร่วมงานมาส่งโปรไฟล์มารับรางวัลค่อนข้างเยอะมากนะครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็ เราจะตั้งใจทําแบบนี้ต่อไปนะครับใช่ค่ะคเพราะว่านะคะจุดประสงค์ของการจัดงานนะคะเราต้องการที่จะเชิดชูเกียรตินะคะให้กําลังใจนะคะสาหรับบุคคลนะคะที่ออมีโปรไฟล์หรือประกอบภูมิลมความดีดีเด่นนะคะรวมถึงนะคะผลิตภัณฑ์าน,นะคะนักธุรกิจค่ะแม้กระทั่งผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะกรขอขอบคุณมากนะคะที่ปีนีกก็เข้ามาร่วมทั้งหลายหลายประเทศนะคะท่านก็จะถือว่านําไปนะคะพัฒนา ต่อยอดในการดูแลเรื่องของธุรกิจของท่านผลิตภัณฑ์ของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปในอนาคตอีกนะคะคนอกจากนั้นก็ยังยังจะเป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติด้วยครับ<ม>เพราะรรว,าว่างานเราเป็นเป็นงานที่จัดในระดับนานาชาตินะงานของเราจะจัดด้วยกัน3ามช่วงนะครับช่วงเช้าจะเป็นงานมอบรางวา Work ัลเวิร์คัสอวอร์ดนะครับส่วนงานภาคบ่ายนะครับจะเป็นการแข่งขันมืออาชีพทางด้านสุขภาพและความงามนะครับก็จะเป็นงาน Health and Beauty แชมเปี้ยนชิพนะครับ2022<ช>นะครับก็จะมีการแข่งขันมืออาชีพในด้านของสุขภาพและความงามหลากหลายอาชีพเลยนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับช่วงสุดท้ายเราก็จะเป็นงานอินเตอร์เนชั่นแนลการาดินเนอร์นะครับซึ่งก็จะเป็นการพอเสร็จจากงานทั้งเช้าทั้งบ่ายมันก็จะเป็นงานในเรื่องของการการสังสรรค์แต่แว่าจะเป็นการสังสรรค์ในส่วนของนานาชาตินะครับซึ่งก็เดี๋ยวจะมีการประกวดชุดไทยชุดประจำชาตินู่นนี่นั่นนะครับก็น่าจะ น่าจะน่าจะเป็นการที่จะผ่อนค,คลายสำหรับงานช่วงช้ารละบ่ายขออนุญาตเสริมนะคะในงานช่วงบ่ายนะคะ Health and Beauty World c h a m p i o n s h i p นะคะปีนี้นะคะต่างชาตินะคะให้ความสนใจเข้ามาประกวดแข่งขันมากขอเสริมนิดนึงนะคะเราประกวดกันทั้งหมดนะคะหลายประเภทด้วยกันนะคะเกี่ยวกับสุขภาพและความงามสักคิ้วค่ะสักตาสักปากนวดหน้านะคะนวดตัวนวดไทยนะคะโยคะค่ะต่อเล็บค่ะต่อขนตาค่ะแต่งหน้าสักตัว นะคะเราจะรวบรวมนะคะ,ะช่างฝีมืออาชีพไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะปีนี้ต่างชาตินะคะเข้ามาร่วมเยอะมากเลยแล้วเดี๋ยวไปดูผลกันค่ะว่าปีนี้นะคะใครจะได้นะคะตำแหน่งของ World Championship ค่ะครับตอนนี้เราก็มีทั้งเพจของสมาพันธ์ความงามประเทศเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยนะครับ มีในส่วนของเพจสมาคมพัฒนาถึงอาชีพนะครับแล้วก็ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็จะมีะสามารถติดตามช่องทางของเคบิวตี้ประเทศไทยแล้วก็สมาคมพัฒนาถึงอาชีพได้่ะส่วนในช่อง u t u b e นะคะเราใช้ชื่อว่า World Class a w a r d นะคะเป็นช่อง YouTube สามารถเข้าไปติดตามผลการประกาศรางวัลได้เช่นเดียวกันค่ะอย่างที่ดรนันทพลเรียนให้ทราบแล้วว่าเราแบ่งเป็นสี่สาขาด้วยกันใช่ไหมคะสี่สาขาด้วยกันดังนั้นเนี่ยแต่ละสา สามารถที่จะส่งโปรไฟล์เข้ามาได้คือหนึ่งนะคะผู้จัดงานหลักนะคะสมาคมพัฒนาศิลาปะชีพประเทศไทยตามเพจ Facebook นะคะแล้วก็ช่องเ,อเว็บไซต์เนาะีครับนี่ครับนะคะแล้วก็นะคะพันธมิตรนะคะที่จัดงานร่วมกันนะคะสมาควทมงานมืออาชีพประเทศจีนใต้หรือว่าเคบิวตี้เราก็มีช่องทางโซเชียลเป็นเพจอยู่เช่นเดียวกัน,นะคะ่ะ นะพันธมิตรที่อยู่ในเครือะะของพวกเราะะก็โรงเรียนสตูดิโออะคาเดมี Long ่โรงเรียนพัฒนาสุขภาพและความงามะะตอนนี้ก็มีสาขาอ่อนนุชะะสาขาพัฒน,นาการนะคะคสาขาเชียงใหมะะ่ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะก็ะอยากจะเชิญชวนอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับส่งโปรไฟล์เข้ามาในปตีต่อไปนะครับเราเชื่อว่า ปีต่อๆไปเราจะยิ่งได้รับการยอมรับจากน,นานาประเทศมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนคนไทยนะครับให้เราอ่ะก้าวขึ้นไปยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับนานาชาตินะครับในส่วนของทุกทุกส,สายอาชีพนะครับสามารถส่งท่งองทางมาได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับของสมาคมพัฒนาสิทธิ์าชีพครับ2 0 2 2019ปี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  하고 있습니다. 태국에서 프로필을 요청하시면 펜케이, 저희 케이프트 전문가 연합회에서 보내드리겠습니다. 미간브 어, 닥. รับรางวัลน oh, ี้นะคะตั้งแต่ปี2019ร่วมกับประเทศไทยค่ะในเรื่องของโปรไฟล์นะคะที่จะที่ผู้รับรางวัลเมื่อกี้ค่ะสามารถส่งมาที่ K Beauty ได้เลยซึ่งเรามี K Beauty ที่เป็นสาขาประจำประเทศไทยอยู่แล้วค่ะสามารถติดตามได้ทางสื่อโซเชียลนะคะของเพจของ K Beauty ประจำประเทศไทยได้เลยค่ะไุ 많은 학생들, 미용, 이제 새내기들이 나와서 글로를 출장도 좋은 성과를 보셨으면 좋겠고요. 모두들 어, KTT 타일랜드를 많이 사랑해 줬으면 좋겠습니다. 네, 추억 차에 저희가 랑완을 발표게참여하셨 ผู้รับรางวัลในวันนี้ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการจัดการแข่งขันซึ่งในการแข่งขันเนี่ยเขาก็คาดหวังให้ทุกๆคนเนี่ยได้รับคะแนนที่ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำกันให้เต็มที่ค่ะ